กดหยุดอ่านเองให้เวลา 5 วินาที 1 2 3 4 5 เนาะ แล้วก็มาตรงนี้ 1 2 3 4 5 หินอัคนี หินกรวด หินทราย หินตะกอน หินแกลบ ไม่รวมสะเก็ดดาวและอุกกาบาตก็มีเท่านี้ครับ